ก็ <laughs> ได้เวลาจริงๆ6 นาที6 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 นาทีได้แล้วได้แล้ว <laughs> เอ้าตอน วิทย์จะขึ้นตอนไหนนะขึ้นไลฟ์ตอนไหนนะแบบนี้เลยลิ้น อีโมจิ <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love 13 ล้านหัวใจยังอยู่ Yut R Channel อยู่ขอบคุณมาก22 ล้านหัวใจแล้ว <laughs> ก็ เรียนบริก็อีโมจิอีโมจิหมุนหมุนหมุนไป ก็ต้องขอขอบคุณมาก ที่เป็นพลังบวกให้ก็ขอขอบคุณมาก13 ล้านอย่างอยู่ นั่งขยับไปขยับมา <laughs> นั่งอยู่ท่าเดียวนี่นะ ขออีก3 นาที ขออีก3 นาทีครบเท่าไหร่ครบ10 นาทีพอดีนะ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี่แหละ ขออีก3 นาทีขออีก3 นาทีเป็นพลังบวกให้ก็ดีใจนะทุกคนที่เข้ามาวันนี้และหลายท่านที่เข้ามาคุณเตือนคุณ โซฟี่แล้วก็ บ่าวอุบล <laughs> จำไม่ได้บ้างคุณบ่าวคัมมิ่งเจ้าป่าคุณ ไม่เคยหนีงานแล้วก็โอ้วันนี้เบลอหมดแล้ว <laughs> อยู่ยาวๆ ก็ทุกคนที่เข้ามาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่เป็นพลังบวกให้ Yut R Channel ก็อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยขยับไปอีกแต้มหนึ่งไปอีกมาหน่อยขอบคุณมากๆที่คุณวิวีคุณลูกน้ำแล้วก็คุณลินอมรี แล้วก็คุณปากาน้อยที่เป็นพลังบวกให้ ก็ขอ ขอบคุณจริงๆทุกไลค์ทุก love แล้วก็ วันนี้จะได้พิสูจน์ดูว่า นี่ ทำมาได้แค่นี้จะได้แค่ไหนก็ต้องขอขอบคุณมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมคุณแม่พวงแก้วแล้วก็คุณ บ้านดวงตะวัน และทุกคนที่นี่แหละขอขอบคุณมากๆและ คุณบ้านดวงตะวันก็หัวใจ นี่มาแต่อาจไปช้าหน่อยเพราะไลฟ์มาจนสว่างคาตาเลย <laughs> นี่ ตี 5:48 นาที เหลืออีกนาทีเดียวเหลืออีกนาทีเดียว <laughs> จะได้เป็น6 โมง <laughs> จะได้6ใช่ป่ะตี 5ขอนาทีเดียวขอนาทีเดียว ขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจขอให้รวยปังๆขอบคุณมากเป็นพลังบวกให้ทุกคนที่เข้ามานี่ทั้งนำหมูบนคุณรัตคุณโอ้ วันนี้จำไม่ได้เลยยอมรับจำไม่ได้เบอร์แล้ว <laughs> เบอร์มากเพราะนอนไม่ใช่นอนดึกนอนเช้าเลยวันนี้ ต้องขอขอบคุณมากครับขออนุญาตทุกๆคนนี่คุณลินก็ส่งน้ำมาให้ด้วยแล้วก็ใบเบิกทางใบอะไร ใบแสงสว่างนี่มาให้ด้วยแล้วก็ส่ง ตบมือให้ด้วย เก่งเก่งเก่งอะไรประมาณนี้ ขอบคุณมากที่เป็นพลังบวกมาให้ แล้วคุณชบาด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตลงไลฟ์คุณวิก็ ทำกับข้าวอร่อยๆจะได้สู้ต่อไป เดี๋ยวเข้าตามไป ต่อ เดี๋ยวต้องใส่ต้องจอดนอนให้แหละ ขอบคุณมากนะครับ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love 22 นาฬิกาของไทยครับพี่ยุทธเอ้าเหลือเวลาเท่าไหร่22ไม่ใช่ตอนเช้านี่เหรอ ตอนนี้ใช่ไหม22แล้วใช่ไหม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ที่นี่ ลงไลฟ์ ลง22ขึ้นรอบเดียวใช่ป่ะขึ้นรอบเดียวใช่ป่ะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากแล้ว อารมณ์ดี21ถึง30โอ้ อารมณ์ดีแล้วแต่ใช่ป่ะโอ้ขอบคุณมากนะครับ ส่งป๊อปคอร์นมาให้คุณชบาก็ ส่งป๊อปคอร์นมาให้ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังทุกคลิปทุกไลค์ก็ขอให้ มีแต่ เฮงๆรวยๆปังๆ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตลงไลค์ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆที่อยู่ Yut R channel ยาวๆมาเลยต้องขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านที่มาไลฟ์เนี่ยขอให้ ร่ำๆรวยๆ <laughs> ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ กินข้าวแซ่บเด้อทุกๆคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บายบายครับ โอ้